สวัสดีค่ะ กับช่อง Everything is Easy by Yaya ใครชอบอะไรง่ายๆ สบายๆ มาชมช่องนี้จ้า วันนี้เป็นทริคแขนเสื้อกว้างทำให้แคบลงค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีนี้นะคะ เป็นการทำให้แขนเสื้อเอ่อเล็กลงโดยการเย็บให้เป็นแขนจ้ำง่ายๆนะคะ เอ่อก่อนที่เราจะเย็บเราก็เอ่อเช็คเอ่อตัวแขนของเรานะคะกับตัวเอ่อแขนเสื้อนิดนึงว่ามีความกว้างอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เราจะเอาเข้านะคะ ก็ลองกะดู เพราะว่าเวลาเราเย็บแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอ่อแขนเราเข้าไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นปัญหานะคะ ก็ต้องวัดให้ดีก่อนก่อนที่จะเย็บนะคะ ว่าจะเอ่อเหลือความกว้างอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ตัวนี้เราใช้วิธีด้นง่ายๆเลยนะคะ ด้นห่างๆ ไม่ถี่มาก ทำเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะคะ สำหรับท่านเข้ามาชมใหม่ๆนะคะ ท่านผู้ชมเข้ามาใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเล็กๆค่ะ ของช่องก็จะทำอาหารนะคะ อาหารอาหรับอียิปต์ แล้วก็จะมีการเย็บผ้าแบบนี้ แล้วก็มีการปักผ้าด้วยมือนะคะ สอนการปักผ้า ถ้าเกิดว่าใครสนใจเฉพาะเรื่องก็ไปดูที่ playlist ได้นะคะ เพราะว่าเราแยกเป็นเรื่องๆไว้ให้ค่ะ อันนี้เราก็เย็บมาจนรอบแขนเสื้อแล้วนะคะ พอเรามาบรรจบกันเรียบร้อย ตัวนี้เราดึงเลยค่ะ ดึงเพื่อที่ว่าจะทำให้เขาเกิดรอยย่นนะคะ เป็นการทำแขนปลายแขนให้เป็นแขนจ้ำ เห็นไหมคะ เขาก็จะมีรอยย่นมีดีไซน์ของเขา ก็ค่อยๆจัดระเบียบนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อสีดำอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะคะ สำหรับตัวรอยย่นรอยหยักอะค่ะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูข้างในนะคะว่าเห็นไหมคะ เขาก็ด้านนอกจริงๆเขาก็จะเป็นรอยหยักๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอดีว่าเป็นเสื้อตัวสีดำนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ กล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ จากที่ปลายแขนเสื้อเรากว้างๆ เขาก็จะเอ่อเป็นแขนแคบลงนะคะ แบบนี้เราสามารถทำได้ทั้งแขนสั้นแขนยาวนะคะ ทำวิธีนี้ได้ ถ้าเกิดว่าแขนเสื้อเรากว้างไป เห็นไหมคะ อันนี้คือเสร็จ สำหรับตัวนี้เป็นวิธีที่สองนะคะ วิธีที่สองนี้ก็เอ่อจะทำแขนจ้ำ แต่ว่าเราจะใช้วิธีการในการเอ่อใช้ยางยืดนะคะ เข้ามาช่วย สำหรับตัวนี้นะคะ เขาไม่มีเอ่อตัวปลายแขนเสื้อที่เป็นขอบแขนเสื้อค่ะ เราก็ต้องทำตัวขอบแขนเสื้อนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะใช้ยางยืดสอดเข้าไปนะคะ อันนี้ก็พับแล้วก็เงานะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราเย็บจริงเนี่ย เราจะได้เย็บง่ายพวกเย็บพวกนี้นะคะ เราใช้ด้ายสองเส้นค่ะ แล้วก็สีของด้ายในการเย็บนะคะ ต้องใช้สีเดียวกันกับตัวเนื้อผ้าค่ะ เพราะว่าเอ่อตัวรอยเย็บจะได้มองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าผู้ทำใช้สีขาวเพื่อที่ว่าจะให้ทุกคนได้เห็นชัดแค่นั้นเองนะคะ ตัวนี้เราจะใช้วิธีการในการสอยเห็นไหมคะ สอยแบบง่ายๆไปเลยค่ะสอยรอบๆนะคะ ของปลายแขนเสื้อไปเรื่อยๆ แล้วก็เว้นช่องไว้นิดหนึ่งสำหรับการสอดตัว เอ่อ ยางยืดนะคะ วิธีสอยแบบนี้นะคะ ข้างนอกด้านนอกนะคะ จะมองไม่เห็นเส้นด้ายเห็นไหมคะเราจะเย็บเนื้อผ้าขึ้นมานิดเดียวเองนะคะ เห็นไหมคะ จึงเดียวตัวนี้จะทำให้ไม่เห็นเส้นด้ายด้านนอกนะคะ นี้เราเว้นช่องว่างไว้นิดหนึ่งนะคะ สำหรับสอดตัว เอ่อ ยางยืดนะคะ จะใช้ตัวยางยืดกลมหรือแบนได้หมดนะคะ อันนี้เมื่อกี้เราดึงตัวเอ่อด้ายที่เราเนาไว้ออกนะคะ ออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เอ่อโดยปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าเสื้อบางตัวเนี่ยที่เขามีขอบนะคะ ของตัวปลายแขนเสื้ออยู่แล้วแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องเย็บขึ้นนะคะ เราสามารถเจาะรูแล้วก็ใช้ตัวยางยืดสอดเข้าไปได้เลย เจาะรูซ้ายขวาค่ะ เพราะว่าจะติดตัวตะเข็บค่ะ เดี๋ยวตอนท้ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้เห็นนะคะว่าเอ่อระหว่างการเย็บแบบเอ่อโดยที่เราไม่ได้ใช้ยางยืดกับตัวที่เราใช้ยางยืดต่างกันยังไงนะคะ เราจะใส่ให้เห็นเลย ข้อดีของการใช้ยางยืดคือเขาเอ่อมีความยืดหยุ่นใช่ไหมคะ ส่วนตัวแรกเนี่ยเราก็ต้องกะ เอ่อระยะให้ดีนิดนึง เพราะว่า มันยืดหยุ่นไม่ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ทำได้ทั้งแขนสั้นแขนยาวค่ะ สองวิธีนี้แบบง่ายๆ เป็นทริคง่ายๆนะคะ